จอนสวดีมือนีจะมาถ่ายทําเกี่ยวกับพธิธีทดสอบหับปรบริญญามหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตมจลสวนกลางบัณฑิตวิเทลไลมจลบางหน่อ,นอยที่ห้าประชุมมว,วก48พรรษาตำบลลำไส้อําเภอบางหน่อยจังหวัดพระน,นครศรีอยุธยาขอเสิญทุกฐานหับสมและติดตามได้ขอขอบใจ มาไล่เกมหับไปปริญญาอยู่ที่นี้บางทีอาจจะงานหลายสงโอ้ยางมากับเมือสมก่อนเนาะกว่าจะมาถึงไหน่าจันทพอมาถึงแล้วทีหับไปปริญญากันมาเมิงนั่นกันกรมยังไงของมหาจุฬาจอมกล้า แม่อากาศหอมหคนหนึ่งพันสี่ร้อคน มีแมนพิธีซอมฮับใบปาลิ่งยามหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตส่วนกลางบัณฑิตวิชาไรกมหาจุฬาลงกรณราชาวิทยไาไรกวรรณ์ที่เศรษฐก่าขุนศิจิกาพศอ2513อยงประสมอวกอ48ภาษามจอรอส่วนกลางตำบล้ำไส้อำเภอเม,มืองหน่อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเอเจทไทยท วิทย you know, ุผลักชันมริรันเนหอยก็อยู่ไกลศตูปตามือนี้เป็นโอกาสดีในการได้มาพิธีซ้อมหับบปริญญาของมหาจุฬาปอโทและปอเอเนาะซึ่งเข้าในเก็บผ่านรวมของมุน้ารในรวม ภาพใบปริญญาไว้ก็บุญอ้ายต่างๆที่่าเป็นเพียงจบเลยก็มีหลายองค์ที่ผูกจากกันก็จะฝากเป็นคนง่านต่อไปพอตึงวันทรัมนี้ใช้สิในการถ่ายคูปเก็บข้อมูลในวันนี้ขอขอบใจทุกคนที่ติดตามมาฟังกั็นต้นเป็นจบคอยส่งดี So always a.